สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านก่อนนะครับผมเช่นเคยนะครับเจอผมก็เจอการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่เก้านะครับผม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยหมานสักเท่าไหร่นะครับผมปีชวดนะครับผมไม่รู้ว่าปีชวดสำหรับผมหรือเปล่านะครับผม กับการเจาะบ่อบาดาลไม่ได้น้ำอีกแล้วนะครับผมบ่อนี้ที่อำเภอ อำเภออะไรเนาะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นไม่ได้น้ำอีกแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมไม่ได้น้ำนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นรถเจาะของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์หนึ่งคันนะครับผมอันนี้เจ้าของแกก็ยืนลุ้นอยู่อยากได้น้ำนะครับผมแต่ก็จะเพิ่งหมดหวังนะครับถ้าผมเข้าสวนใครแล้วเนี่ยพลาดยากนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่หยุดเจาะเดี๋ยวผมจะทำการย้ายย้ายรูเจาะใหม่นะครับผมไปเจาะให้ได้น้ำนะครับผมบ่อนี้นะครับผมน้ำน้อยนะมีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผมแต่ไม่ happy นะครับผมสำหรับตัวผมมองว่ามันไม่พอใช้นะครับผมลูกค้าก็จะเอาแต่ผมไม่เอานะครับผม ผมจะให้ใช้ฟรีเลยนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับโซนตรงนี้ก็หาน้ำยากแหละนะครับผมพื้นที่บริเวณใกล้เคียงมองไปไม่ค่อยมีบ่อบาดาลนะครับผม สำหรับใครอยากจะจ้างทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์ไปเจาะน้ำนะครับผมติดต่อได้นะครับผมทีมงานผมมีเยอะนะครับผมยี่สิบกว่าชีวิตในยี่สิบกว่าคันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมบริการทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับผมรับประกันเรื่องคุณภาพและประกันเรื่องการทำงานนะครับผมคุยง่ายขายคล่องนะครับผมขอให้มีเบียร์มีเหล้านะมีข้าวกินผมคุยง่ายหมดนะครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์ ปกติก็จะถ่ายเห็นเฉพาะตอนน้ำออกวันนี้มาดูน้ำไม่ออกหน่อยนะครับผมวันนี้อกหักอันนี้ก็ไม่รู้ที่เจ้าที่ไหนแล้วครับลืมนะครับผมช่วงนี้เจาะน้ำไม่ค่อยออกไม่รู้เป็นอะไรนะครับเมียไม่ค่อยมาเจาะน้ำไม่ค่อยออกเลยนะครับผม ปกติสีภรรยาจะตามก้นด้วยนะครับผมช่วงนี้สีภรรยาไม่ได้มาเปิดร้านนะครับผมขายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับผมเมียมาเมียไม่มาน้ำผมก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับผมถ้าเมียมาน้ำออกดีอันนี้เจ้าของแกเลยนะพี่ชายผมนะ เอฟ ซี เลยนะสวัสดีครับพี่
ครับ
อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่หนองเรือครับขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเป็นไง บ่อนี้ไม่ได้น้ำ
ร้อยสี่สิบเมตร
ร้อยสิบเมตรไม่ได้น้ำ
ไม่ได้น้ำไม่
สบายใจทั้งคนจ้างทั้งคนเจาะ <laughs> กินเหล้าเมาไปแล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราย้ายบ่อนะพี่เนาะ
ครับ
เป็นไงพี่เล่าเขาหน่อยว่า
ก็เดี๋ยว ก็อำนาจโซล่าเซลล์ก็เดี๋ยว
ย้ายรู
ถ้า ถ้ายังไงก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็จะมาเจาะให้ใหม่
เจาะให้ใหม่นะครับผมไม่มีทางหนีลูกค้าแน่นอน
อ่าเจาะให้ใหม่ คือ คือสรุปเจาะไม่มีน้ำไม่คิดเงินลูกค้า
ไม่คิดเงินลูกค้าเรื่องจริงไหมถามเล่าเขาหน่อยเรื่องจริงไหม
อ่า เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงแล้วคุยง่ายไหม
ผมไม่ผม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 เสียเพียงแค่หกขวด
เสียเบียร์หกขวด <laughs> ร้อยสี่สิบเมตรแค่นี้แล้วคุยง่ายไหม
เอ เอ็มร้อยห้าสิบโหลนึงให้ให้น้องๆเขา
โลเอ็มร้อยสิบโลแค่นั้นน้องๆ
ครับอ่า
ครับผม
ทำงานต่อเนื่องเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยไม่ได้พักเลยครับแต่เมื่อคืน
ทีมทีม ไม่ได้ไม่ได้พักเลย
อ่า ไม่ได้พักเลยครับ
ทีมงานเราทำงานคุณภาพไหม
คุณภาพครับคุณภาพยอมรับครับยอมรับนะ
คุณภาพ ยอมรับเนาะ
อ่าคือไม่มาเอาตังค์อย่างเดียว
เข้า มาเอาชื่อเสียง
มาเอาชื่อเสียงแล้วคุณภาพ
คุณภาพเท่านั้น
เพื่อขายขายงานต่อ
ขายงานต่ออย่างเดียวสำหรับ
ไม่ใช่มาเอาเงินคนอย่างเดียว
อ้าวรับประกันไหมนี่จริงๆไหม
รับประกันครับ
จริงๆเนาะ
อ่าคนเรามันต้องซื้อกันด้วยใจ
อ่านี่นะครับผม
อ่า คำพูดศักดิ์สิทธิ์
คำพูดศักดิ์สิทธิ์เนาะ
นะครับ ไม่ใช่เอาเงินแล้วก็
อย่างเดียวแล้วทิ้ง
แล้วทิ้งงาน
อ่าหลายๆคนตรงนี้โดนแล้วเนาะ
โดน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 เยอะแล้วครับ
โดนแล้ว เออพี่เลยไม่เรียกใช้แบบว่าพี่เอาแบบอุ่นใจเลยดีกว่า
ผมเอา ผมผมจะจ้าง เงินมีแต่ผมต้องการคุณภาพ
อ่าโอเคนี่
นะ ผมไม่ต้องการ การที่บอกว่าทำงานไม่มีไม่มีแผนงาน
อ่า
แล้วก็ไม่รับประกันคุณภาพเงี้ยผมไม่เอา
อ่า อ่า
เหมือนเราไปซื้อของเนี่ย ไปซื้อของเป็น เป็นเอ่อเป็นอาชีพที่มีความรับผิดชอบ
ครับขอบคุณมาก
อาชีพหนึ่งสำหรับ
อันนี้ก็นะครับผมช่วงนี้ก็จะหยุดสงกรานต์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาจากหลังสงกรานต์ก็จะมาทำการเจาะให้ทางลูกค้าอีกนะครับผมเอาจนน้ำไม่แตกนะครับผมรอบหน้าไม่แตกจะเอาเมียมานะครับผมสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะให้เมียตามตูดด้วยนะครับผมเมียไม่มาผมก็น้ำไม่แตกเช่นเคยนะครับผมอ่าพูดสนุกเล่นๆขำๆไว้นะครับผมนะครับผมสำหรับใครอยากคิดจะเจาะบ่อบาดาลนะครับผมโทรสอบถามผมได้นะครับหลายๆคนบอกว่าอำนาจโซล่าเซลล์เจาะแพงจังในภาคอีสานนะครับผมบ่อนี้อยากรู้ไหมครับราคาเท่าไหร่นะบ่อนี้ผมเจาะอยู่บ่อละเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับผมไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผมเพราะว่าการเจาะบาดาลทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าเจาะแล้วเราจะได้เงินท่านเลยไม่ใช่นะครับเจาะยากมากนะครับการเจาะน้ำอย่างบ่อนี้ก็ร้อยสี่สิบเมตรนะครับต้นทุนก็สองสามหมื่นขาดทุนไปแล้วนะครับผมแต่ผมก็ไม่ยอมนะผมจะเจาะให้ใหม่นะครับผมแล้วนะครับผมการทำงานของผมเนี่ยรับประกันคุณภาพนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมสำหรับใครคิดอยากจะจ้างนะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกสวัสดีครับผม